มาแล้ว
อืม
เริ่มแล้วเนี่ย
โอเค
โอเค ได้แล้ว เริ่มคุยได้เลยเนี่ยตอนนี้
โอเคก็ วันนี้เรามาพรีวิวสั้นๆเกี่ยวกับเรื่องของบอลพรีเมียร์ลีก นัดนี้เดี๋ยวเขาเรียกว่านัดใกล้เกือบท้ายๆแล้วใช่ไหมที่เราคุยกันไว้ก็คือว่า
16
ตอนนี้เราเหลือแค่ไม่กี่นัดก็คือ 2-3 นัดแล้วแต่ละทีมก็จะเหลือแค่นิดเดียว ทีเนี้ยแมตช์ที่จบไป เมื่อมันมาสดร้อนๆเลยก็คือเชลซีกับเวสต์แฮมที่ว่าจะต้องแย่งอันดับที่จะไปตั๋วยุโรปกันใช่ไหมฮะ
ก็เมื่อกี้
พอกลายเป็นว่า
จบไปแล้ว5-0เมื่อกี้
ใช่ เรียกว่าเชลซีฟอร์มดีต่อเนื่อง
เออ
หลังจากที่ชนะสเปอร์ไปก็อัดเวสต์แฮมอีกตั้ง5ลูกโอ้โหไม่น่าเชื่อ
นี้รู้สึกว่าก็น่าจะได้ลุ้นยุโรปเต็มตัวแล้วตำแหน่งอันดับ6ก็ต้องเบียดกันนิวคาสเซิลแล้วก็แมนยูตอนนี้ก็ขึ้นมาแซงแมนยูมาแล้ว
อืม
ตามหลัง
อืมใช่
ขึ้น น่าจะเท่าแมนยูแต่ว่าลูกได้เสียดีกว่า เออ
ใช่
เพราะนัดนี้ซัดไป
ทีนี้ก็
เม็ดเออ
เป็นห่วงเหมือนกันเป็นห่วงแมนยู
เฮ้ยจริงๆกูคิดว่าไม่ต้องไปก็ได้นะ
<chuckles> เหรอ
มันไปก็แบบไม่รู้ดิคือถ้าไป Conference นะเว้ยไป Conference มึงก็ต้องอย่างที่เคยบอกว่า
เออ
มึงอาจจะไม่ไปเตะประเทศอะไรอะมึงอาจจะต้องไปไซปรัสไปกรีซไป คาซัคสถานอะไรเงี้ยเดินทางไกลเดี๋ยวตัวแม่งก็เจ็บอีก หรือไม่พร้อมไม่ต้องไปดีกว่า
อืม
จบๆ
อืม
แบบปีหน้าก็ไปสร้างทีมเลยอะไรเงี้ยกูคิดว่ากู ได้นะ ไม่ต้องไปสักถ้วยอะเออ
อืม ไม่แต่มันมีผลเรื่องของตัวเงินเข้า income เข้าสโมสรไหม
ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าไอ้บอลพวกนั้นน่ะเอาจริงๆมึงค่าลิขสิทธิ์จะได้สักเท่าไร ยูโรป้าไอ้
อืมอืม
ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์เนี่ยมึงมีถ่ายที่ไหนอะกูว่า ไม่ได้มีผลอะไรมากกับแมนยูไม่ช็อตหรอกเรื่องแค่เนี้ย เออ
อืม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 
ส่วนเชลซีเอง
อืม
ก็ถ้าได้ไปนี่ก็ อย่างที่บอกเมื่อในวิดีโอรอบที่แล้วเนาะที่รู้สึกว่า ถ้าตอนผ่านฤดูกาลมาคิดว่าเชลซีมันไม่น่ามีสิทธิ์ มาถึงตรงนี้ได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้ก็ดีนะรอดมาถึงตรงนี้ได้ก็มีลุ้นแล้วอะ ใครจะไปคิดว่าตอนนี้เชลซีมีลุ้นนะ
ใช่ ใช่ ก็เท่าที่ดูฟอร์มที่เจอกับทั้งสเปอร์ทั้งเวสต์แฮมเนี่ย ก็เห็นได้ชัดเลยว่าเชลซีนี่คือเป็นทีมที่มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องนะ เพราะว่า
เออ
อย่างนัดเนี่ยวันเนี้ยที่ดูเชลซีเล่นกับเวสต์แฮมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ย คือเวสต์แฮมนี่คือแบบแม่ง เตรียมตัวแพ้ตั้งแต่1-0 2-0แล้วอะคือแบบแม่งไม่เอาเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเดวิดมอยส์ไม่ได้ไปกระตุ้นอะไรให้นักเตะเวสต์แฮมเขาอยากที่จะชนะเชลซีมั่งเลยเหรอวะ
รู้สึกว่า
คือแบบ
มีความรู้สึกว่าแบบตัวนักเตะเวสต์แฮมมัน
อ่ะ
มันใจมันไม่สู้แล้ว แล้วคือเหมือนแบบปล่อยจอยแล้วอะ
เออเออ
ปล่อยจอย ที่จริงก่อนหน้านี้ถ้ามันชนะเชลซีได้มันยังมีลุ้นไปยุโรปอยู่ด้วยนะ
เห็นด้วย อืมใช่ใช่มันเหมือนกับ
พอแพ้นัดนี้ก็
เหมือนกับเชลซีกับเวสต์แฮมตอนนี้มันคือไปกลับอะถ้าเชลซีชนะเชลซีก็คือ
อืม
ถีบเวสต์แฮมแบบให้มันหมดลุ้นอะ
อืม
ประมาณนั้น
ก็ดูแล้วก็ไม่ ก็หายห่วงเชลซีก็เป็นยังเป็นทีมของ Cole Palmer อยู่อะ เออ มันก็ วันนี้ Cole Palmer ก็เล่นดีเหมือนเดิม แต่อีกอันหนึ่งที่ชอบมากน่าจะเป็น Conor Gallagher ที่รู้สึกว่าดูมีพลังอะ ดูมีพลัง
ใช่
เล่นได้ดีอะ เออ
ใช่ใช่นัดนี้คอนเนอร์กาลาเกอร์แม่งขึ้นมาเขาเรียกว่าอะไรทะลุแนวรับเหมือนกับเป็นตัวสอดเหมือนฮาแวร์ตซ์เมื่อวานที่อาร์เซนอลเล่นนะ
อืม
ตัดคือวิ่งจ๊อกจ๊อกจ๊อกตัดลายแล้วคือตอนนี้เหมือนกับมาว่าเขาให้อย่างนี้เว้ยไคเซโดกับตัวคูคูเรย่าคูคูเรย่าขึ้นมาเล่น
อืม
invert คู่กับไกเซโดแบบเหมือนมันคลองแผงกลางเพราะว่าเวสต์แฮมมันไม่ได้ดันกดดันแนวรับเชลซีเลยอ่ะเหมือนรอโต้อ่ะแล้วมันกลายว่า
อืม
แบ็คแม่งมีอิสระในการเล่นมันก็เลย invert เข้ามาแล้วกาลาเกอร์ก็เป็นตัวสอด
อืม
อืม
ก็ดูกล้าเหมือนกันนะกับทีมที่แบบมึงมาเล่น Invert อย่างเงี้ยนะ ในขณะที่ Cucurella เองก็ไม่ได้แบบเล่นเกมรับดี ในขณะที่ West Ham มันมีทั้ง Kudus Bowen ที่เป็นตัวริมเส้นที่มันเล่นได้ดีทั้งคู่ อย่างเงี้ย ก็ถือว่าแบบ
อืมอืม
ไอ้ Poch นี่ก็กล้าเหมือนกันนะใช้แผนเนี้ย เพราะจริง ๆคือ
ใช่ก็คง
มีโอกาสหลุดเยอะมากอะ Cucurella ถ้าสมมุติว่าไอ้ Bowen หรือ Kudus มันได้หลุดไป อย่างเงี้ย แต่วันนี้ไม่หลุดเลย
เออ เออครึ่งแรกอ่ะโบเว่นมีโอกาสหม่งชนคานไปลูกนึง
อา
แล้วก็คูดุสก็ป่วนเกมรับซีได้แต่มันพอเหมือนกับสิ่งที่เวสต์แฮมมันพลาดจริงๆก็คือกองกลางกับกองหลังนี่แหละ
อืม
ที่มันไม่สามารถ delay เกมเชลซีได้เลยเว้ยวันนี้คือแบบแม่งปล่อยให้พาเมอร์แทงเดี๋ยวปล่อยให้เมดูเอเก้สอดแต่คิดดูการแจ็คสันแม่งยิงสองลูกอ่ะ
อืม อืม
เรียกว่าแจ็คสันนะเว้ยคือแบบไอ้เหี้ยกูเราก็เห็นกันอยู่ว่ามันไม่ได้แบบ
เออ
โป้งป้างเหมือนฮาแลนด์อ่ะแต่คือวันนี้มันวิ่งถูกที่ถูกเวลาแล้วแม่งยิงได้ สองลูกเลย
ยิง 2 จ่าย 1 ด้วย
ถือว่าเซอร์ไพรส์มาก
ยิง 2 แล้วมี
ใช่
จ่าย 1 ด้วย เออ ก็ตรงกลาง
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ค่อนข้างโบ๋นะ ทั้งไอ้ Soucek เองก็เล่นไม่ค่อยดี ไอ้ Antonio นี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยได้อะ เออ แต่ก็
ไม่ได้ทำไม่ได้คือแบบ
คิดว่า
เหมือนแบบเทียโก้ซินวาปิดตายอ่ะวันเนี้ย
เออ คิดว่าน่าจะจบแล้วล่ะสำหรับ West Ham แล้วก็ ตัวผู้เล่นเองโอกาสย้ายทีมสูงมาก รวมถึงตัว David Moyes ที่น่าจะไม่ได้ไปต่อนะ
อื
David Moyes ไม่น่าจะได้ไปต่อ
มอืมอืมอืม
แล้วก็ตัวผู้เล่นมีโอกาสย้ายไปทีมใหญ่ขึ้น ตรง ๆ เลยก็คือ Bowen อย่างเงี้ย มีโอกาสย้ายไปทีมที่ใหญ่กว่านี้
อืม
ไม่แน่นะโบเว่นอาจจะมีทีมมาจีบอาจจะเป็น Liverpool อย่างเงี้ย
เออเออ
อาจจะมีที่ Liverpool อะอยากได้ตัวริมเส้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะ
เออเออเออ
ได้โบเว่นไปอะไรอย่างเงี้ยหรือคูดูสเองเงี้ยอาจจะกลับไปประสานงานกับ
เออ
เทนฮากอีกหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
เออเออแล้วก็มันมีทรงนะกูดูถือว่าเข้ามาปีแรกแล้วก็ถือว่าทำผลงานได้ดีแล้วก็แบบ อยู่ใน position ที่แบบ ปีกซ้ายเนาะถ้ามันเล่นปีกซ้ายปีกขวามันก็เล่นได้คือมันอยู่ในแผงรุกก็มันเล่นได้หมดแหละก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นอะไหล่ชั้นดีถ้าสมมติใครเอาไปมันก็คุ้มอยู่
อีกคนหนึ่งที่คิดว่าไม่น่าอยู่แล้วแน่ๆก็คือน่าจะเป็นปาเกต้า
โอ้โหแมนซิตี้จะเอานะ
เออปาเกต้าเองก็คิดว่าน่าจะ ไม่อยู่แล้วล่ะน่าจะดูทรงแล้ว
อืม
เพราะว่า
ใช่
มันเก่งเกินอะมันเก่งเกินเวสต์แฮมแล้วอะ
ใช่เหมือน sense บอลของเพื่อนๆนะแม่งตามปาเกต้าไม่ทันแบบรู้จังหวะแทงจังหวะอะไรอย่างเงี้ย คือมันมองนะเว้ยแต่มันไม่มีตัววิ่งเข้าไปแค่นั้นเอง
อืม ก็ จริงๆก็สรุปคู่เชลซีเลยว่า 5-0 ก็ไม่น่า มีปัญหาอะไรแล้ว กระเถิบไปคู่ Liverpool กันเลยไหม
ได้ได้
Liverpool
Liverpool สเปอร์
11ตัวจริงออกยังวะ ออกแล้วดิตอนนี้
ออกแล้ว
นิดนึงจะเริ่มเตะ
ออกแล้ว
เออ
คือ ถ้าเอาอะไรให้เริ่มจากสเปอร์ก่อนละกันสเปอร์เนี่ยมัน
เออ
ทรงเหมือนนัดที่แล้วที่เจอเชลซีเลยไม่มีตัว ก็คือ มันเป็นตัวที่ดีที่สุดของเขาแล้วล่ะก็คือเริ่มจากวิคาริโอใช่ไหมแล้วก็มีเปโดรปอโรเล่นขวาโรเมโรกับฟานเดอร์เฟนคู่เซนเตอร์
อืม
แล้วก็ใช้เอเมอร์สันรอยัล
เออ
เล่นแบ็กซ้าย ทีนี้ก็มีเบทังกูบิซูมาปาปซา
เออ
ยืน3ตัวกลาง
แล้วก็
แล้วก็ด้านหน้าเป็นคูโลเซฟสกี้เบรนแดนจอห์นสันแล้วก็ซอนฮันมิน
เออ สำรองมีใครน่าสนใจ
น่า จะดีสุดแล้วเพราะว่าอย่างแมดิสันน่ะก็สำรองเพราะว่า นัดที่แล้วก็เล่นไม่ดีสองนัดก่อนก็เล่นไม่ดีคือมันเหมือนกับแมดิสันแม่งเหยาะแหย่ไปนิดนึงนะอันนี้ความรู้สึกกู
อืม อืม
มันไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยสู้อ่ะ
มันไม่
พลังนี้ที่จะเอาชนะมันไม่ค่อยมี
มันยังไม่กลับมาฟิตด้วยเปล่า Maddison น่ะจริงๆก็เจ็บไปยาวเหมือนกัน
ก็ แต่จริงๆนะกูว่านัดเนี้ยช่วงเนี้ยแม่งมันควรนะเว้ยเพราะว่ามันใกล้ยูโรแล้วอ่ะแล้วแบบ
เอาหน่อย
เกเรเซาเกตแม่งสเกลทุกสนามอ่ะ
เฮ้ยบ้าไม่ Southgate มันมีตัวในใจอยู่แล้วยังไงมันก็เอาไอ้ Henderson กับไอ้นี่ไป อะไรนะที่อยู่ West Ham เนี่ย ไอ้ที่มัน
โบเว่นเหรอ
ไม่ใช่ที่มันอยู่กับที่มันเคยอยู่ซิตี้อะ Kalvin Phillips อะ
อุ้ย
Southgate ยังไงอะมันก็ต้องเลือก Henderson Kalvin Phillips ก่อนอยู่แล้วมึงเร่งฝีมือไปก็เท่านั้นเนี่ย
โอ้โห เหรอ
คือเซา
อู้ดาวฟิลิปนี่ก็ตายห่าเลยนะโหมีมเยอะด้วย
โอ้โฮถ้าเซา
เอากอร์ดอนกูไปดีกว่า
โอ้โฮ Gordon ไม่ติดไปไม่ได้ว่ะเหี้ยต้องเอาไปหน่อย
อืม
ดูแล้วสเปอร์ก็ ตัวสำรองมีริชาร์ลิซอนอีกตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
ก็ไม่น่า
นัดที่แล้วก็ริชาร์ลิซอนก็ลงมาก็แบบฮึดฮัดฮึดฮัดแต่ว่าก็ไม่ได้สร้าง impact อะไรเท่าไหร่แต่ก็คือมาแท้งอ่ะตรงประมาณนั้น
ถ้าดูฝั่ง Liverpool เองวันนี้โกลก็อาริซองใช่ป่ะ แล้วก็มีกองหลังก็เป็น
อืมอืม
เทรนต์มีโรเบอร์สันจาเรลควอนซ่าแล้วก็ฟันไดค์เนาะ ก็เริ่มกลับมาแบ็กซ้ายแบ็กขวากลับมา full เหมือนเดิมแล้วเทรนต์กับโรเบอร์สันเรากลับมาแล้ว
อืม
กองกลางก็วาตารุเอนโดเนาะแม็กอลิสเตอร์ ฮาวิเอเลียตกักโปอะไรกลับมาหมดแล้วแล้วก็ด้านหน้าก็ดีอาร์เนี่ยดีอาร์ซาร่า
อืม
ก็ ดูทรงแล้วก็ดีกว่าสเปอร์แหละแต่ว่าคือฟอร์มทั้งคู่ตอนหลังๆนี้ก็ บู๋ๆทั้งคู่นะ ฟอร์มไม่ได้ดีทั้งคู่นะเออ
อืม
Liverpool เองก็ อะไรไม่รู้ช่วงหลังๆ ถอดใจ
drop สโบสไลกับ drop นูนเยสนะ
เออถอดใจง่ายไปเหลือเกินนะ
เออ
ซาโบสไลอยู่ในชื่อสำรองไหมวะอยู่ในสำอยู่
อืม อยู่สำรอง
สำรอง นูนเญซ
นูนเยสก็สำรอง
สำรองเออ ก็ ที่เหลือก็สำรองปกติพวกโกเมสโคนาเต้กาเวนเบิร์ดอะไรเงี้ยบาเชติช คอนนอร์แบรดลีย์พวกนี้ก็สำรองเป็นปกติอยู่แล้ว
อืม
Liverpool เองก็
อืม
หลังๆก็บูๆไปอย่างที่บอกอะ
ใช่ใช่ก็เนี่ยก็นี่ก็ คิดว่าซาร่าแม่งจะได้ลงไหมนั่นนี้ก็เออแม่งลงเวสต์แฮมว่าแม่งแบบไม่น่าจะเลิกดราม่ากันละ
นัดที่แล้วก็เพิ่งเสมอกับไอ้นี่มาไอ้ที่แพ้เชลซีมาเนี่ยเสมอเวสต์แฮมมา
เออ
เสมอเวสต์แฮม 2-2ตอนนั้นน่ะไอ้
ใช่
ที่โดนอันโตนิโอเนี่ยแหละ <chuckles>
อืม
เออส่วนสเปอร์นัดล่าสุดก็ลอนดอนดาร์บี้ไม่ ดูมีอะไรหน่อยนะก็คือที่โดนไอ้อาร์เซนอลนำ3-0แล้วค่อยๆไล่มา3-2อะไรเงี้ย
อืม
ก็ฟอร์มหลังก็ไม่ดีทั้งคู่อะแล้วก็ Liverpool นัดก่อนหน้าก็ดันไปแพ้ เอเวอร์ตันมาด้วยซึ่งแบบเอเวอร์ตันแม่งไม่เคยชนะ Liverpool มาตั้งนานแล้วอะ
ใช่
one way กันมาตลอด
ต่างคนต่าง ต่างคนต่างแบบฟอร์มไม่ดีมาเจอกันอ่ะ
เออเออนี่ก็ผีเน่าโลงผุไอ้ช่วงนี้ เออ
แต่กูมีความรู้สึกว่า ในบ้าน Liverpool ด้วยแหละหลายๆอย่างมันทำให้ ภาษี Liverpool น่าจะดีกว่าซาร่าก็อาจจะแบบ เคลียร์ใจกับคล็อปใช่ไหมแล้วก็น่าตั้งตาตั้งตาเล่นดีเหมือนเดิมแหละคิดว่ามันน่าจะผ่านสเปอร์สเปอร์มี
อืม
มันคงจะต้องแพ็คเกมรับแหละเพราะมันส่งสามตัวกลางเนี่ย
อืม
มันเป็นตัวที่แบบ
ตัวตัดเกม
holding midfield หมดเลย
อืม
อืม
Liverpool เองยังเหลือเกมในมือคือวันนี้เจอสเปอร์เสร็จ นัดหน้าจะมีออกไปเยือนวิลล่า
โอ้
ซึ่งวิลล่าก็เอาอยู่อะก็อยาก secure ตำแหน่งตรงอันดับ3อันดับ4อยู่
ใช่ใช่ใช่
เอออยาก secure อันดับ4อยู่เหมือนกันฉะนั้นวิลล่าก็น่าจะเอาเหมือนกันนะครับแล้วก็ Liverpool เกมสุดท้ายจะเป็น ที่แอนฟิลด์เตะที่แอนฟิลด์น่าจะเป็นการส่งท้ายคล็อป การส่งท้ายคล็อปกับ Wolves ฉะนั้นวันนี้ก็เป็นนัดก่อนสุดท้ายที่คล็อปจะได้คุมทีมในแอนฟิลด์นะ
อื
ก่อนนัดสุดท้ายฉะนั้นก็คิดว่าคง
ม
ถ้านักเตะมันอยากทำอะไรเพื่อคล็อปก็ต้องเอาหน่อยวะอะไรวะเนี่ย
อืมจริงแต่สเปอร์ดิวิลล่ามันสะดุดไหมหน้าสุดวิลล่าน่าจะเสมอกับไบรตันป่ะ
เออ วิลล่าเมื่อคืนป่ะ
ไม่ไม่วันนี้เลยวิลล่าเจอไบรตัน
อ๋อ วิลล่าแพ้วิลล่าเมื่อกี้เพิ่งแพ้ไบรตัน 1-0ใช่
แพ้เหรอ นี่ไง
โดนเจาเปโดยิงนาที 87 เมื่อกี้
ว่าสเปอร์แม่งพอรู้ข่าวอ่ะ เหรอ
เออเพิ่งโดนยิงนาที87อะก่อนหมดเวลาแต่ว่า
โอ้โห
อย่าลืมว่าตอนนี้สเปอร์กับวิลล่าคราวนี้ต่อให้วิลล่ามันแพ้นัดเนี้ย คือถ้าวิลล่าวันนี้ชนะไบรตันมันจะขาดเลยนะ
อืม
เพราะว่าวิลล่าตอนนี้เตะ36นัดแล้วมี67ส่วนสเปอร์เตะ 34มี60ตามอยู่7แต้มต่อให้สเปอร์วันนี้ชนะ
อืม อืม อืม
หรือว่าเกมตกค้างในมือของสเปอร์อะอีกนัดหนึ่งอะ
อืม อืม
ถ้าสเปอร์ชนะก็ยังไล่วิลล่าไม่ทัน
อืม อืม
เกมสเปอร์ที่แข่งน้อยกว่าวิลล่า2นัดก็คืออะคืนนี้ Liverpool ใช่เปล่า แล้ว
เออแต่ก็เจอแมนซิตี้
สเปอร์จะมีเจอเบิร์นลี่ด้วยแล้วก็มีเกมตกค้างกับซิตี้ จะเจอเบิร์นลี่ก่อน
อ่า
วันเสาร์หน้าเจอเบิร์นลี่แล้วก็ มีเกมตกค้างวันที่15จะไปเจอซิตี้
อืม
คือแปลว่าสเปอร์เอง โอกาสที่จะเก็บคะแนนอะไอ้ที่บอกว่าที่ตามๆกันอยู่เนี่ย
อืม
คือเกมตก
อืม
กับ Liverpool วันนี้ก็ถือว่าก็ต้องเอาถ้าอยากจะไล่
อืม
ถ้าอยากจะไล่ก็ต้องเอาแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แล้วก็ต้องไปลุ้นให้
อืมอืม
Liverpool ไปเตะตัดขาวิลล่าหน่อยวันที่14แต่ตัวมันเองก็ต้องชนะซิตี้ให้ได้ด้วยนะ
อืม
ซึ่งซิตี้เวลา
ใช่ใช่
เดี๋ยวดูโปรแกรมนะคอยดูโปรแกรมช่วง12 10เนี่ยไอ้ช่วงอาทิตย์หน้านะ แมนยูมีเจออาร์เซนอลวันที่12ใช่ไหม
อืม อืม
14 Liverpool วิลล่าคือแมนยูอาร์เซนอลก็มีผลทั้งเรื่องตำแหน่งลุ้นแชมป์แมนยูลุ้นตำแหน่งยุโรป แล้วก็ไอ้วิลล่ากับลิเวอร์ก็มีผลทั้งคู่ หรืออาจจะไม่มีผลแล้วก็ได้นะวันนี้หลังจากจบเกมนี้ปุ๊บลิเวอร์อาจจะลอยลำไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วก็ได้
ใช่ ไม่ได้อะไรแต่กูว่ามันถ้าให้มันสวยนะถ้าให้มี story ที่แบบให้พูดคุยได้กันต่ออะ
เออ
วันนี้มีผลเพราะว่าเหมือนกับมันเป็นงูกินหางอยู่นะเว้ย
เออเนี่ย
สเปอร์ Liverpool แมนซิตี้วิลล่าเฮียพันกันมั่วเลยตรงเนี้ย
ใช่ แล้วช่วงท้ายๆเนี่ยจะพันกันมั่วมากเพราะว่า ถ้าไปวิลล่าเองก็เจอ Liverpool ใช่เปล่าอาทิตย์หน้าๆนู่นน่ะเออแล้วก็
อืม
สเปอร์เองก็ต้องเจอซิตี้ฉะนั้นมันมีโอกาสที่สะดุดกันหมด
อืม
มันมีโอกาสที่ซิตี้จะสะดุดหรืออาร์เซนอลจะสะดุดอย่างเงี้ยเพราะอาร์เซนอลก็ไปเยือนนะเยือนแมนยู
อืมอืม อืมอืม
ไม่ใช่เกมง่ายอะ อาจจะเป็นเกมง่ายมาก
<chuckles> ก่อนอาร์เซนอลใช่ไหม <chuckles>
แล้วแมนยูยังงูกินหางต่อคือแมนยูยังต้องไปเจอนิวคาสเซิลต่ออีก
เชลซี
เออ
เออโอ้โห
ส่วนเชล
ปีนี้สนุกนะเพราะว่าดูแล้วแม่งแบบดูแล้วมันตัดกันเองตอนช่วงท้ายเยอะ
ก็ มันเดายากใช่เพราะว่าช่วงท้ายๆนี่เดายากมากเลยโปรแกรม fixture มันแบบค่อนข้างโกลาหลเหมือนกัน เออ
อืม
แต่วันนี้คล็อปเองก็คงไม่น่าจะบ่นแล้วมั้งเพราะ คล็อปที่ผ่านมาเมื่ออาทิตย์ก่อนก็บ่นว่าชอบให้ไปเตะตอนเที่ยงครึ่งอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่าเตะคู่แรกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออเที่ยงครึ่งก็ 6 โมงครึ่งบ้านเราอะไรมาเตะคู่แรกอะไรเงี้ยเออแบบ
ร้อน อืม
จริงเตะคู่แรกก็ดีนะเหี้ยกลับบ้านไวดี
เออ
กลับบ้านไวช่วงนี้ที่อังกฤษเหรอ อังกฤษจริงๆช่วงเนี้ย สี่ทุ่มพระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย
อ๋อเหรอ
เออ
สี่ทุ่มเลยนะ
ใช่ก็ช่วง
โอ้โห
ถ้าเป็นหน้านี้นะช่วงประมาณพฤษภานะพฤษภาจำได้ว่า
อืม
3-4 ทุ่มอะกว่าพระอาทิตย์จะตกอะ เออ
อืมอืม
อย่างวันนี้เตะเสร็จ
สว่างกันยาว
โอ้โฮวันนี้เตะเสร็จก็เพิ่งจะทุ่มกว่าเองอะไรเงี้ย ที่อังกฤษ
ๆอ่าอ่าอ่า
เออวันนี้ Liverpool กับสเปอร์
อ่า
ไงมีอะไรเสริมไหมแมนคู่นี้ Liverpool สเปอร์
จริงๆอยากพูดทีมที่ขึ้นชั้นมานิดนึงแล้วกันไหนๆก็ ปูมานิดนึงแล้ว ก็ยินดีกับอิปสวิชทาวน์นะครับแม่ดูนี่ฮะใส่เสื้ออิปสวิชมาเลย
เออ
มีใครเก่งมาวะมึงรู้ไหม
มาคัส สจ๊วตเปล่า <laughs>
ใครวะ
มาคัส สจ๊วตนี่รุ่นปี 2000อะที่แม่งเคยล็อกหลบไอ้สเตฟานฮงโชกับไอ้ซานเดอร์เวสเทอร์เฟลเข้าไปยิง เคยชนะ Liverpool นะเว้ยอิปสวิชแม่งเค้ยชนะ
อ๋อเหรอโอ
Liverpool นะเว้ยช่วงนั้นน่ะ
เออเออ
มีใครวะดาร์เรนเบนต์ <laughs>
เออช่วงนั้นใช่ไหม
เออ
คืออิปสวิชนี้ไม่ได้ขึ้นพรีเมียร์ลีกมานานมากแล้วนะก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะ
โอ้โฮ นานนานเพราะว่า
นานจัดเลยอ่ะ
22ปีที่ไม่ได้ขึ้นมา
อืม
22ปีที่ไม่ได้ขึ้นมาจริงๆปีนี้ไอ้ตัวแชมเปี้ยนชิพเองก็ ลุ้นอะก็ลุ้นสนุกนะ อย่างเกมเมื่อวานสุดท้ายที่พวก
อืม
Influ เขาไปดูกันเยอะๆไอ้ที่เลสเตอร์กับแบล็กเบิร์น
เลสเตอร์ป่ะ เออเออ
ใช่ ก็สุดท้ายเลสเตอร์ไปแพ้คาบ้านนัดสุดท้ายแล้วแบล็กเบิร์นแม่งรอดแบล็กเบิร์นรอดแล้วแม่งไอ้เบอร์มิงแฮมตกชั้น
เออ อ่า
ไอ้เบอร์มิงแฮมแม่งอุตส่าห์ไปชนะนอริชมาตกชั้นเฉยเพราะว่าไอ้เมื่อวานแบล็กเบิร์น
อ๋อ เลสเตอร์จะเอา100 แต้มใช่ไหม
เออ
ที่มันตั้งเป้ากันไว้
ใช่แต่แม่งไม่เอาไงแม่งคงเมากลิ้งกันหมดแล้วตอนนั้นน่ะ
อ่าอ่าอ่า
คือไม่เอาไม่มีใจเล่นแล้วนะสุดท้ายแบบกลายเป็นว่าไอ้ แบล็กเบิร์นแม่งรอดเลย ชนะ
และไอ้เพย์ออฟอ่ะเพย์ออฟนี่ที่สามนี่คิดว่าใครบ้างวะมีลีดใช่ไหม
ลีดส์เซาท์เวสต์บรอม
โคเวนทรีป่ะ
ไม่มีโคเวนทรีหลุดแล้วโคเวนทรีหลุดไปที่9 เลย
เอาเหรอ
มีลีดส์ เซาแธมป์ตันก็คือ2ทีมที่เพิ่งตกชั้นไปฤดูกาลที่แล้ว
อืม
เวสต์บรอมที่เพิ่งตกไปเมื่อฤดูกาลก่อนหน้าแล้วก็นอริชที่ตกไปฤดูกาลก่อนหน้าคือพวกขาประจำพรีเมียร์ลีกอะ
อืม อืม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 
เซาท์บรอมไอ้พวกเวสต์บรอมนอริชเนี่ยแม่งกลับมามันก็จะแบบ มึงกลับมาแล้วเดี๋ยวมึงก็ตกไปอีก
เออกลับมาเก็บแต้มนิดนึงเก็บเวลเก็บเวล
<unintelligible> เหี้ยเวสต์บรอมไม่เท่าไรไอ้ Norwich เนี่ยแม่งขึ้นลงกี่รอบแล้วอะ
เออ เออเออเออ
ก็ Leeds ก็มีลุ้นเพราะลีดกับลีดเซาแธมป์ตันเวสต์บรอม
เออ
Norwich พวกนี้ก็เดี๋ยวต้องแบบมาชนกันเพื่อเพลย์ออฟ
อื ม อ
ส่วนื
ม
อิปสวิชก็ลอยลำพร้อมเลสเตอร์ไปแล้วห่างกันคะแนนเดียวนะ
อืม
เออ ส่วนทีมตกชั้นกลายเป็นเบอร์มิงแฮมครับเบอร์มิงแฮมถ้ามี story นิดหนึ่งก็คือ เมื่อต้นฤดูกาลอะจริงๆอยู่หัวตาราง
อืม อืม
แล้วไปเปลี่ยนผู้จัดการทีมเป็นเวย์น รูนีย์
<laughs>
แล้วแพ้กับทีด้วย
ไม่แต่เดิมละรูนี่มันคุมดาร์บี้ใช่ไหม
ตกชั้นไงตอนนั้น <chuckles>
อ่าแล้วก็เอารูนี่มาคุม
เอารูนี่มาคุมเบอร์มิงแฮมเบอร์มิงแฮมก็รูดเลย
เบอร์มิงแฮม อืม โอ้ตายแล้ว
แพ้ไป 9นัดมั้งแล้วก็เปลี่ยนผู้จัดการทีมไอ้ผู้จัดการทีมคนใหม่ที่มาก็ไม่ได้ดีกว่าเดิม
อืม
เออสุดท้ายก็ บ๊ายบาย บ๊ายบายตกชั้น
ไม่น่าเชื่อรูนี่
เออส่วนอิ
มันเรียนโค้ชมาเปล่าวะ
เออ มันไม่เหมือนเอาจริงๆอะ โคชอังกฤษแม่งมึงนึกชื่อโคชอังกฤษคนไหนเก่งๆบ้างดีกว่า นึกออกไหม เนี่ย
ที่เป็นนักบอลด้วยป่ะหรือว่าเป็นโค้ชเลย
เอาโคชปัจจุบันเนี่ยโคชอังกฤษคนไหนเก่งๆบ้างดีกว่าที่ยังคุมทีมอยู่เนี่ย
โอ้
กูนึกชื่อไม่ออกเลยนะเว้ย
น้อยน้อยจริงๆก็อยากจะพูดเซาเกตแหละแต่แบบ
เฮ้ยกูว่า
ไอ้สัตว์มันไม่เต็มปากว่ะ
เป็นกูกูจะพูด Eddie Howe ก่อนนะคนแรก <chuckles>
อ๋อไอ้นี่ฮาวเออเออเออ
เอออย่างนั้น
จริงจริงจริงอันนี้โอเคโอเคโอเค
มี Eddie Howe มี Sean Dyche เหรอ
โอ้ย ยุคเก่าไปแล้วโอ
Sean
s คูลแล้วทำได้
เออ เมื่อกี้ถามว่า Ipswich ตอนนี้มีใครบ้างใช่ไหมก็มีโค้ชเป็น Kieran McKenna ที่เคยเป็นมือขวาของ Mourinho เคยเป็นมือขวาของ Ole เขาไปคุมทีมตั้งแต่ตอนที่ปีที่แล้วตอนที่
อืม
Ipswich อยู่ลีกวัน แล้วปีแล้วก็เลื่อนชั้นจากลีกวันมาแชมเปี้ยนชิพปีนี้เลื่อนจากแชมเปี้ยนชิพมาพรีเมียร์ลีกนะ
อืม
back to back เลยนะ
เฮ้ย ถือว่ามันก้าวกระโดดนะมันไวนะปุ๊บปุ๊บเลยนะ
เอาจริงๆอะในมุมของคนที่ดูแมนยูมาก็รู้จัก McKenna อยู่แล้วรู้สึกว่า McKenna เป็นโค้ชที่ดีนะ
อืม
เป็นโค้ชที่เฮ้ยมันมีแววมาตั้งแต่ตอนที่ คุมทีม U18 ของแมนยูอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ ไอ้พวกนี้เคยคุมพวก
อืม
กานาโชไมนูพวกนี้มาก่อนนะ
อ๋อเออเออเออ
คือ McKenna เป็นโค้ช
แต่ว่าปั้นเด็กดีมีของอืม
ค่อนข้าง strict ด้วยระเบียบจัดด้วยเออ
อืมอืม
ระเบียบจัดแล้วก็เหมือนตอนนั้นเคยมีข่าวว่าพวกนักเตะแมนยูไอ้ชุดเก่าๆไอ้พวก toxic ทั้งหลายไม่ค่อยชอบ
อืม
พวกเนี่ยแหละ Lingard Pogba พวกเนี้ยเหมือนแบบประมาณว่าก็เหมือนไม่ชอบ McKenna กันอะไรอย่างเงี้ยอยากไล่ McKenna ออกเคยเป็นกระแสมีช่วงหนึ่งไอ้แฟนบอลแมนยูในไทยก็เคย
อืม
ไล่ McKenna เหมือนกันจะไล่ทำเหี้ยอะไรมันแค่โค้ชสำรองมึงจะไปยุ่งอะไรกับมัน
อืม อืม
แต่ McKenna พอไปคุมมาก็ฉายแสงเลย
อ่า อ๋อ
ส่วนตัวผู้เล่นน่ะมันยกตัวผู้เล่นแมนยูไปบางคนตอนนั้นมันเอา Brandon Williams กับ Axel Tuanzebe ไป
อืม
ซึ่ง 2 คนเนี้ยก็คือเด็กแมนยูแหละ เออ เป็นเด็กแมนยูเก่าก็ยังน่าจะขาด น่าจะซื้อ น่า เอ๊ย ไม่ ไอ้แบรนดอน วิลเลียมอะยืม
อืม
ตวนเซเบ้ก็เหมือนจะยืม หรือซื้อขาดไปแล้วจำไม่ได้แล้ว เออ ก็มี 2
ก็เอาตัวที่คิดว่าแบบนักเตะ C B บวกอะไรเงี้ยเนาะเอาลงไปแบบเก็บเวล
เออ แต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วพอ ถ้าไม่เสริมทีมอะไรเลยอะ เพราะว่าปีนี้อย่าลืมว่า Ipswich ก็แทบไม่ได้เสริมทีมนะ ที่เลื่อนชั้นได้เนี่ย
อืม
เออ
อืมอืม
คือใช้ตัวผู้เล่นเดิม ๆ หมดเลย แต่ว่าเขา พอขึ้นพรีเมียร์ลีกแล้วอะ ไม่รู้ว่าเจ้าของทีมจะป๋าขนาดไหน จะซื้อตัวไหม อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออจริง
เพราะถ้า ตัวที่มีอยู่นะ ถ้าดูไล่ดูชื่อนะ ไม่รู้จักเลย
อืม
ไม่รู้จักเลย มันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ตัวที่เคยอยู่พรีเมียร์ลีก แล้วก็ลงไป อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้าเทียบกับลีดส์ หรือว่าเทียบกับลีดส์หรือเซาท์เองอะ ยังพอมีชื่อคนที่แบบนักเตะที่พอรู้จักอยู่บ้าง อะไรเงี้ย
อิสวิตมันเป็นทีมที่แบบเหมือนกับปั้นมาเหมือนเลเวอร์บุกเส้นมั้งแบบปั้นจากระบบทีมมาเอาระบบทีมเป็นที่ตั้งเลย
เออ ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าปีหน้าจะยังไงบ้าง อย่างลีดส์เองอะ อย่างโก อีลาน เมสซิเย่อะ ก็เคยแบบ
อืม
เนื้อหอมอยู่พักหนึ่ง ใช่เปล่า ก็ยังอยู่
อืมอืม
จูเนียร์ ฟีโป้ พวกเนี้ย ที่ปีที่แล้วอะ ปาสคาล สเตาท์ คอนนอร์ โรเบิร์ต ที่ปีแล้วก็เล่นพรีเมียร์ลีกทั้งนั้น พวกนี้ก็ยังอยู่
เออเออ
แดเนียล เจมส์ อย่างเงี้ย แดเนียล เจมส์ ที่เคยอยู่แมนยู
เออ
ตัวเร็ว ๆ อะ เออ พวกนี้ก็ยัง
อ่าจำได้จำได้
แล้วก็แพทริก แบมฟอร์ด พวกนี้ก็ยังอยู่ลีดส์
เออยังอยู่
คือดูแล้วตัวลีดส์ยังดูแบบ
เออ
ยังดูรู้จักกว่า
อ่าอ่าไม่มันตกไปไม่นานลีดอ่ะมันยังแบบเราเป็น
หรือไอ้ ใช่มันเพิ่งตกไปปีที่แล้ว อย่างเซาท์ อย่างเงี้ย อเล็ก แม็คคาร์ธี
เออ
ไคล์ วอล์กเกอร์ ปีเตอร์ อะไรอย่างเงี้ย
เออมันยังอยู่กันหมดใช่
แจ็คสตีเฟ่น แยน เบดเนอเร็ก อะไรพวกเนี้ย โอ๊ย พวกนี้มันชื่อมันแบบ เฮ้ย ปีแล้วมันเพิ่งลงจากพรีเมียร์ลีกไปเองไง
อืม
ไรอัน เฟรเซอร์ อย่างเงี้ย เดวิด บรู๊ค
อืม
แม่ง
อืม
เช อดัม พวกเนี้ย เซาแธมป์ตันเนี่ยก็ยังแบบนั่นอยู่เลย เทียบ Ipswich แล้ว โอ้โฮ นึกไม่ออก หรือแม้กระทั่ง
ใช่ใช่
เลสเตอร์ จริง ๆ ก็ขายตัวผู้เล่นไปเยอะ
อืม
เลสเตอร์ อย่างพวก ตอนนี้มันต้อง มัน แต่มันก็ยังมีตัวเก่า ๆ อย่างไอ้ Conor Coady ที่มันเคยอยู่ Wolves อะ
อ่าอ่าอยู่
เออ
มีคิวส์เวดี้ฮอลไอ้วาร์ดี้กูยังสงสัยเลย
โอ้
วาร์ดี้ขึ้นมาพรีเมียร์ลีกคราวนี้มันจะไหวไหมวะ
อืม คงเป็นตัวแบ็กอัปแล้วล่ะ
เออใช่ไอ้นั่นยังอยู่ไหมไอ้นะตัวดำๆชื่ออะไรวะ
Wilfred Ndidi
เออเอ็นดีก็เลยก็เห็นมีข่าวนะมันนิวคาสเซิลจะเอากลางรับตัวนี้เอ็นดี
เออ มี Dewsbury-Hall
กองหน้ากองหน้าชื่ออะไรนะ
Mavididi กับ Kelechi Iheanacho มี Patson Daka อีกคน
เอาเหรอ
Patson Daka
เออเออดาก้ายังอยู่ไหม
เออ ยังอยู่ คือเหมือนล่าสุดมันใช้
ไม่
Stevie Mavididi อะ เออเบอร์ 10ของมันแล้วก็มี
อ๋อ
Iheanacho มี Patson Daka พวกเนี้ย
อืม
กองกลางก็ยังมีพวกอะไรนะมี Ndidi ใช่เปล่า Dennis Praet แล้วก็ไอ้ Dewsbury Hall ใช่เปล่าแต่
อืม
Dewsbury Hall เนี่ยไม่แน่ใจว่า
อืม
กลับมาพรีเมียร์ลีกอะมันจะขายหรือเปล่านะเพราะว่า มีทีมสนใจเยอะนะ
อ่าอ่า
จริงๆถ้าแมนยู
อ่าใช่ใช่
เอา Dewsbury Hall ก็เอานะ
อืมอืม
เออ
มันเหมือนมันมิดฟิลด์ไดนาโมนะ box to box ได้อยู่
Harry Winks เองที่เคยอยู่สเปอร์ก็อยู่กับเลสเตอร์นะ
เอออันนี้มันซื้อขาดเลยใช่ไหม
ซื้อขาด
วิงอ่ะลงไปคือซื้อเลย
น่าจะซื้อขาดไปนะ
อืม
ก็ดูแล้วเดี๋ยวรอดูว่า เลสเตอร์เองคงต้องเสริมทีมคราวนี้คงไม่มีปัญหาเรื่องเงินแล้วมั้งเพราะว่าเริ่ม Recovery กลับมาแล้ว
อืม
เดี๋ยวทิ้งท้ายเรื่อง
จัดฉลองแชมป์
ไอ้ล่าสุดที่เขาฉลองแชมป์ไอ้ที่เขายก Influ กันไป20กว่าคนน่ะไม่รู้เห็นใน
เออเออ เห็น
มันก็จะมีทั้งที่เป็นทั้ง Influ ด้วยดาราด้วยอะไรพวกเนี้ยเออ ลีซอก็ไป
เออ เออ
ขนาดน้องเจนที่เคยเป็นอดีต BNK <chuckles> ก็ไปก็มีไปด้วยเออแบบ
อันนี้คือเหมือนกับประธานสโมสรเขาเชิญมาใช่ไหม
เกินไปอ้าวพูดตรงๆว่าในเชิง marketing อะก็ต้องเชิญไอ้พวกที่มีไอ้ follower เยอะๆพวกนี้แหละ
เออเออ
เห็นดูแล้วเวลาโพสต์มาเป็น pattern เลย <chuckles>
เออเออ
คือดูแล้วแบบเหมือนตามอยู่หลายคนไงอย่างพวก Influ แมนยูอย่างเงี้ยมันก็ไปกันหลาย
อ่า
เออ รวมถึงนักข่าวอย่างพี่ยักษ์ดอยแดงเงี้ยเมนสแตน
อ่าอ่า
หรือว่าพี่วิทย์ที่อะไรนะวิเคราะห์บอลจริงจังก็ไป
อ่า อ่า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 
ขอบสนามเงี้ยก็ไป
อ่า
คือแบบโอ้
ก็ทรงอวยก่อนนะก็อวยอะแหม
โอ้ อาเอาจริงเอาจริงๆถ้าสมมุติว่ามึงเป็นแบบแฟนบอลแมนแฟนบอลแบบแมนยูหรือนิวคาสเซิลสุดลิ่มที่ประตูเนี่ย
ธรรมดา
แบบ
อืม
ไปถึงแบบให้ไปใส่เสื้อนี้ให้ใส่เสื้อทีมอื่นแล้วไปเชียร์ไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็ทำตามหน้าที่
ทำตามหน้าที่
<laughs>
ก็ถูกนะก็ทำตามหน้าที่ก็ ต้องหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอะทำไงได้
เออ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 
เออส่วนในมุมสโมสรก็คิดถูกแหละว่าก็ต้องเอาพวกที่มันแบบมีชื่อเสียงพวกนี้ไป เพราะถ้าเอาใครไปไม่รู้เอาพูดตรงๆสมมุติอยู่ๆเลสเตอร์มาจ้าง
ใช่ใช่ใช่
False Nine ไปอย่างเงี้ย ไอ้เหี้ย <chuckles>
เออ เอ้าอันมันก็อาจจะเป็นไปได้ในอนาคตก็ได้ว่าเฮ้ยเราทำการบ้านมาดีเรา
อนาคตอนาคต อนาคตไม่แน่นะ
ปีหน้าเราอวยเลสเตอร์ทั้งฤดูกาลไม่น่ากลัวสักวันนะก็ต้องเห็นเรา
เฮ้ย ว่า เลสเตอร์อาจจะติดดอยแล้วตอนนี้มันคือมันคนตามเยอะแล้วเราไปเชียร์นี่กันไหม Sheffield Wednesday ไหม
<laughs> อีกเลยนะเออเว้ย
เจ้าของ
เดี๋ยวเขาพาไปอังกฤษเหมือนกันนะเว้ย
คน ของคนไทยเหมือนกันนะเว้ย Sheffield Wednesday
เออ
ล่าสุดนี้รอดตกชั้นด้วยนะเว้ย
เออเออไม่แน่อาจจะลองทำสักคลิปหนึ่งพูดถึงเชฟฟิลด์เวนส์เดย์หน่อยเอออดีตเป็นไงปัจจุบันเป็นไงเออไม่แน่ไม่แน่
2020 เหี้ย ตามดูยังไงก่อนดีกว่า Sheffield Wednesday กูยังไม่รู้เลยว่าแบบเออ ตามดู Championship ยัง
ไลฟ์สกอร์เด็กเดียว
เอาจริงๆคือมันมี drama นิดหนึ่งเรื่องเลสเตอร์ที่ต้องแบบโยงมานิดหนึ่งเพราะว่ามันก็มีแบบคนที่มันแบบแฟนพันธุ์แท้แบบจริงๆอะเออ คน
อืม
คือแบบเฮ้ยแบบคอยไลฟ์คอยอะไรเหมือนพากย์เลสเตอร์ทุกนัดเลย แต่ก็อย่างว่า
เออ
คือคนมันก็ตามอยู่แค่ระดับประมาณหนึ่ง จริง ๆ ก็หลักหมื่นนะ ไม่ถึงหลักแสนเหมือนพวก Influ ใช่เปล่า ก็หลักหมื่นคนก็ดูแหละ
อืม
เออ แต่ว่าเขาก็มีความมุ่งมั่นเว้ย แบบ เออ แบบ Leicester ไม่มีถ่ายทอด ใช่เปล่า
ทำให้
เขาก็ไปดูทางช่องทางธรรมชาติ
อืม
แล้วเขาก็แบบเหมือนคอยพากย์ให้ในยูทูบไลฟ์ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ก็ไม่ได้จ่ายค่าขึ้น
อ่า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 
ลิขสิทธิ์พวกเนี้ย เออ มันก็ เหมือนเขาก็บอกว่า เออ แบบเนี่ย คนที่แบบเหมือนเชียร์ Leicester มาตลอด เงี้ย ก็ไม่เห็นได้ไปเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ สโมสรไม่ได้เห็น
เออจริงอันนี้ก็ถ้ามุมมองแบบ loyalty นะ
เออ
เชิงดีแบบกูก็ว่าพวกนี้ก็ควรนะ
ก็
ก็ต้องมีโควต้าแบบนี้บ้าง
เอาจริง ๆ ง่ายมาก คือสโมสรก็ต้อง balance แหละ Marketing ก็ส่วนหนึ่ง แล้วมันก็ต้องมาดึงความ loyalty ของคนที่แบบเหมือนเขาเชียร์มาตลอด
อืมอืม
อย่างเงี้ย เออ
อืมอืมอืม
เนี่ยเดี๋ยว คือคิดว่าเดี๋ยว Leicester ปีหน้าคงมีการบ้านแหละ เพราะว่าเนี่ยคนมันก็ ยังพูดถึงไม่เยอะนะ แต่พอดีวันนี้โฉบ ๆ ไปเห็นมา อะไรเงี้ย ก็เข้าใจทุกฝ่าย
อืม
ทั้งฝ่าย Leicester ฝ่าย Influ เอง ฝ่ายแฟนบอลแบบเดนตายด้วยเหมือนกัน ไรเงี้ย เออ ก็เข้าใจทุกฝ่าย
อืม
เออ สักวันหนึ่งเราอาจจะได้ดู
อืม
Sheffield Wednesday ใช่ไหม เอาเลยไหม
มึงไม่หวังเลยไม่ไม่เอาทีมใหญ่กว่านี้เลยเหรอ
เอาแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ากูเริ่มเลย Sheffield Wednesday <chuckles>
เออเออ
นี่กูมี กูจะบอกกูมีเสื้อ Sheffield Wednesday ด้วยนะเว้ย
ก็นั่นแน่นี่ยังไงเราต้องเปิดเลยทีมแบบ
เออ
ฉีกๆอ่ะเผื่อมีคนดูทีมแบบยุค80 90ที่เขาแบบทำผลงานได้ดีอะไรเงี้ยเราก็รีวายกลับมาย้อนหลังมา
พอมา
ให้เขาหายคิดถึงนิดหน่อย
พอมาเห็น Leicester แล้วก็แบบ เฮ้ย แบบเนี่ย เอ๊ย มาเห็น Ipswich เนี่ยก็รู้สึกว่า เออ แบบมันก็น่าจะทำให้หลาย ๆ คนกลับมาคิดถึงกันบ้าง อะไรอย่างงี้
ใช่ยุค
อืม
อาเดนอัมโบรสอะไรเงี้ย
เออ
อ่ะไม่บอลมาละไปดูบอลดีกว่า
บอลมาแล้ว ปิดไลฟ์กัน โอเค ได้
โอเค
โอเคครับ
ดูบอลให้สนุกแล้วเจอกันเก๋ากลางเกมพรุ่งนี้ครับผม
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อืม